สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ผู้สุขคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wilaimax Channel เนาะค่ะวิไลตื่นขึ้นมาวิไลก็เอาผ้าไปซักพี่น้องค่ะวิไลก็เก็บผ้าเก็บผ่อนเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาละโนบ้านเก่าโอ้ยบ่แม่นทำไปทำไป มาพี่น้องค่ะจะพากินตำบักหุ่งปิดไว้ก่อนหมูพ่อใหญ่นอนย่านเสียงดังย่านเสียงดังคอยไปซื้อตำบักหุ่งมาพี่น้องค่ะไปกินข้าวเมื่อวานนี่ไปพ้อร้านตำบักหุ่งเป็นร้านอาหารเรามีตำบักหุ่งขายพร้อมอู้น้ำลายแตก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 ยัวยัว อาหารเช้าเขากับบ่ค่อยมีอีหยังนะคะอาหารเช้าบ่ค่อยนั่นนะคะตำกุ้งเออเขาเจ้าว่าผู้ขายเขาเจ้าว่ามันเป็นร้านอาหารเนาะค่ะเนาะแพงในเด้อจ้าว่าซั่นว่าโอ้ยเพราะว่าแพงดอกมันอยู่ในเขตอ่าอันแหล่งค้าขายเนาะมามามายัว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 พี่น้องจ้านี่อุ้ยผักเต็มเลยร้อยห้าสิบแพงไหมไม่แพงเอาผ้าไปซักเนาะค่ะเนาะเอาผ้าไปซักกันเลยแวะ
Was ist jetzt mit doof?
เลยเอาผ้าไปซักกันเลยแวะมาพี่น้องมาของดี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 ทำมันกินของดีใส่กระปุกกินกินบ่ค่อยบ่ค่อยมีเพราะว่าอันกระปุกนั่นตอนมีอันนั้นตอนตอนมีอันนั้นบอกม่วงเนาะค่ะเนาะตอนมีบอกม่วงกะเอาฝาดใส่กระปุกให้พ่อใหญ่นะบางเปียงข่อยใส่ถุงสามชั้นสี่ชั้น
Ja, oh, das ist
กินอะไรมาสั่นพ่อใหญ่วะ <laughs> กินมาดามหอมชื่นใจละเถ่าเอ้ยกินมาดามหอมชื่นใจค่ะอ่อนอ่อนแอแอใส่ในนี้เลย
Sawadee krap, meine Lieben. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Ich muss hier, ich muss hier schnell was einstecken. Es tut mir leid. Hä?
ได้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 
Ja.
ได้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 โอเค ค่ะพร้อม
Das ist schon, das ist schon hundert, ja. Das ist schon hundert. Ich weiß. Wird im nächsten nicht so sein, Herr. Nächsten not so gut. I'm sure. Will er. The next not so good. Da müssen wir wieder einschränken, was da nicht
นี่ค่ะของดี โรยไปเลยค่ะ เอ้าเสียดายเสียดายวิ่งสตรอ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 มาค่ะพี่น้องค่ะเราจะพาไปกินตำบักหุ่งแซ่บๆล้างมือก่อน
Was hast du denn gezahlt? Alter, komm. Direkt. Wie viel hast du denn gezahlt? Hm? La Pumim. La Pumim, wie viel hast du denn bezahlt? Für dein Essen? Hm?
ไอหุ่นหลักมิลเลียน
Ach, Tira, you know I, not, I don't like.
อืม
Na, sag, wie viel hast du gezahlt?
อืม
Hm? Nein, alles falsch.
ไปยังกินข้างนอก
Soll ich gehen?
มันก็ Sitzen hier oder outside?
Im Moment bin ich noch da, bis ich fertig bin. Dann bin ich outside, weil ich nicht gerne herin bin.
อืมของนอกห้อน อื
Ich bin wieder draußen, warte mal.
ม
Irgendwas ist jetzt nicht. Ah nein.
ก็ใช้จังไหนดีพี่น้องของนอกไม่ห้อนไป
Mhm.
Ich binกินเฮีย
Ach, da haben wir ja
มาพี่น้องคะมาซอยตำบักหุ่งกันวิ่สะใจมากเลยพี่น้องคะไปก็ตำแสบคนน่ะเบิ่งไงผักข่อยขนมาตั้งแต่อันสตอนี่ขนมาจากกรุงเทพอันนี้ขนมาจากหัวหินนี่นี่อืมเริ่มละขับเลยมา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 กินแซ่บๆนำก่อน
Das ist das scheiß Chili. Das ist Chili mal anders.
ยับไกลๆก่อนเอาไกลๆเอาคักๆพี่น้องคะยมยมใส่ตำบักหุ่งลืมเอาซอนมาบ่เอาซอนมาอืมอืมช้อนไม่ได้เอามากินมือไปด้วยแล้วกันเนาะพี่น้องค่ะปกติพี่น้องเห็นไม่ได้กินก็เลยบ่ค่อยอืมอืมอืม <laughs> บ่ค่อยกินมือมันก็แต่มันนี่ขอกินมือมาจัดเลยเราจัดไปเลยส้มตำส้มตำกุ้งสดอืมกับตอตอ นี่ล่ะ แต่กินมือมันก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องล่ะมันบ่รู้จักคำหยิบ มันหยิบบ่อยู่ แซ่บๆ มันเป็นร้านอาหารเนาะจ้ะ ร้านอาหารคืออีสานเฮา เป็นร้านอาหารแต่ว่าคนอีสานเป็นเจ้าของร้าน อืม ที่แรกก็กะว่าจะไปซื้อตำบักหุ่งซื้อ บ่ได้เห็นเป็นเป็นเป็นหลายเมนูหลายอย่างเนาะบัดนี้เห็นเมนูเพิ่นหลายอย่างพี่น้อง ไปนั่งข้างนอกย้านหมู่เพิ่นหนวกหู เลยเว้าเสียงดัง หมู่เพิ่นนอนเล่นอยู่ อืม มันก็กินผักสะตอ กินสะตอกับส้มตำมันมันได้ใจ คือกับกินอ่า อิหยังล่ะ ผักขาเหรอ ม่วนบ่อยากอายเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืม อืมจักหน่อยกัน ว่าไง กำลังบุก ที่พัก ที่พักที่ใหม่ แล้วกินไปสี่ตัวสามตัวสี่ตัวนี้พี่น้องค่ะ พ่อใหญ่หนุ่มก็แท็บเล็ตอยู่ หนุ่มก็แล็ปท็อป อืมเอาสักหน่อยพ่อหอมปากหอมคอ กินก่อนเดี๋ยวจะไปนั่งคุยกันเนาะ
มาแล้วสองหนุ่มมาแล้วมาแล้ว